นี่นะอยู่ที่จอดรถหลังห้าง ICS แล้วก็ เดินไปทางนี้หรอมั้ง มีป้ายร้านบอก ร้าน ร้านเวทมนต์ คาเฟ่อยู่หลังห้าง ICS ตรงข้ามห้างไอคอนสยามเลย ธีมคาเฟ่ที่นี่เขาก็จะเป็นแนวแฮร์รี่พอตเตอร์นะ แต่วันที่ต่ายมาก็เป็นวันจันทร์วันธรรมดา แอร์ชั้น2เสีย ถ้า มานั่งที่ร้านก็จะมีแบบ signature พวกเค้กอะไรพวกนี้ที่หน้าตาแปลกๆ เป็นแมลง เป็นคางคก เป็นตุ๊กแกอะไรประมาณนี้นะ เขาบอกว่า signature เค้กก็จะเป็นเห็บอะไรอย่างนี้ แต่ดูแล้วแบบว่าเห็นของจริงแล้วแบบกินไม่ลง แล้วแต่ความชื่นชอบอะไรแปลกๆนะ เดินขึ้นมาบริเวณชั้น2ก็มานั่งถ่ายรูปได้ เปลี่ยนเสื้อผ้าเป็นธีม แฮร์รี่พอตเตอร์ บรรยากาศร้านนี้เปิดเพลงเสียงดังลั่นสนั่นนึกว่าอยู่ผับ อะไรอย่างนี้ ก็ธีมแบบว่า เก๋ๆใสๆ มีเวทมนต์ ราคาเครื่องดื่มก็จะแบบ เกือบๆแบงค์แดงนะ แต่รวมเบ็ดเสร็จแล้วก็ยังไม่ถึงแบงค์ม่วง สำหรับ ค่าใช้จ่ายทั้งเค้กทั้งอะไรอย่างนี้ มาดูหน้าตาเมนูของที่ร้านกันว่าเขามี เมนูอะไรแปลกๆเยอะแยะมากมายเลย ก็ดูรีวิวคาเฟ่ที่นี่ก็มาจาก Tiktok นะ ห้าง ICS เขาก็ เปิดยังไม่นานนะ ที่อยู่ตรงข้ามไอคอนสยามอะ ลง BTS มาปุ๊บนี่ก็คือเจอเลยอะไรอย่างนี้ นี่เขาก็จะแต่งธีมเป็นแนวแบบว่าแฮร์รี่พอตเตอร์ไม้กงไม้กวาดว่าไป มุมถ่ายรูปมีเยอะแยะมากมาย คัดสรรให้แบบว่าดูแล้วน่าสนใจนะ ถ้าอนาคตมีตังค์นี้อยากจะเปิดร้านคาเฟ่ที่แบบเค้กแนวแบบว่าศพคนอะไรอย่างเงี้ย ดูแปลกๆดีแล้วถ้าเกิดแบบว่าเราทำเค้กขนมปังอร่อยอะ หน้าตาแปลกๆมันก็จะดูเป็นจุดขายที่ไม่เหมือนชาวบ้านเขาดีนะ แล้วก็แก้วแบบสั่งกลับบ้านได้เอาแบบว่าเขียนยงเขียนยันสายมูว่าไปเอาแบบ อะแดปร้านนั้นร้านนี้มาผสมกันจนแบบว่าเฮ้ยคาเฟ่ร้านเรามันต้องแปลกประหลาดไม่เหมือนใครอะไรอย่างงี้ แน่หน้ากากผีก็มา ตอนแรกคิดว่าร้านนี้มันใช่ร้านแฮร์รี่พอตเตอร์หรือว่ามันเป็นร้านแบบลี้ลับมาแบบว่าล่าท้าผีอะไรอย่างงี้นะ ชุดเชิ้ตนี่ก็ใช่เลยขี่ไม้กงไม้กวาดบินได้ก็คงบินไปแล้วอะไรอย่างงี้ ก็ไม่ได้สะดวกมานั่งที่ร้านเนาะ ค่าเสียหายก็ประมาณนี้นะ เพราะว่าคิวแน่นเหลือเกินก็เลยสั่งกลับบ้าน